Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักนะคะเรื่องราวระหว่างรักครั้งเก่าและรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทุกๆท่านประจำวันที่ 1-15 พฤษภาคมมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับรักครั้งเก่าและรักครั้งใหม่ในช่วงต้นเดือนนะคะปักแรกพฤษภาคมนี้มันเป็นอย่างไรบ้างเนาะเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันเนาะมาเริ่มต้นด้วยสถานการณ์ความรักของคุณกับรักครั้งเก่าก่อนเลยดีกว่านะคะชาวธาตุดินว่าเป็นอย่างไรบ้างเจ็บหนักมาเหมือนกันนะเนี่ยนะคะหลายๆคนชาวธาตุดินยังมีปัญหากับรักครั้งเก่าอยู่เลยแอบยังมีความรู้สึกว่ายังเสียใจนะคะสิ่งที่เราดูแลทุ่มเทจนหลายๆครั้งเนี่ยตัวคุณเองอาจจะลืมนึกถึงตัวเราเองพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะพยายามที่จะแคร์ความรู้สึกกันและกันจนจบจุดจบของเราหรือว่าความรู้สึกที่เราจะต้องแบกหามเนี่ยมันอาจจะเกินความสามารถของคุณทุกวันนี้นะใจคุณเองยังรู้สึกเหนื่อยยังรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่อยากที่จะวนกลับไปในความสัมพันธ์เก่าๆอีกแล้วยังลืมไม่ได้เลยนะเนี่ยมีความนึกถึงมีความคิดถึงมีความเป็นห่วงบ้างนะคะอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยสบายดีไหมเป็นอย่างไรบ้างลำบากไหมแต่ถ้าจะให้กลับมาเราเองพอจะกลับมาทีไรนะคะในมุมของความรักเนี่ยเริ่มมีความกังวลว่าเราจะเสียใจแบบเดิมไหมสิ่งที่เราเคยเสียใจไปสิ่งที่เราเคยผิดพลาดหรือว่าตัวเขาเองผิดพลาดไปเนี่ยมันน่าจะกลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วนะคะคือยังมีความรู้สึกดีที่เราเคยมีกันแต่ถ้าจะให้คุณหันหลังกลับไปคุณเองแอบมีความรู้สึกกลัวกับการที่จะต้องหันหลังกลับไปแล้วนะคะหลายๆคนถ้าเกิดว่าใครเจอกับความผิดหวังเจอกับเรื่องราวที่มันมีความโกหกหรือว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้เนี่ยตรงจุดนี้นะคะมันยังทำให้คุณยังรู้สึกเสียใจยังรู้สึกเจ็บกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ให้อภัยแบบเต็มร้อยสักเท่าไหร่อะเนาะพฤษภกันมังกรมันอาจจะเป็นช่วงอาจหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นช่วงวันเกิดของเราด้วย มีอดีตความทรงจำต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่น่าจดจำในช่วงนี้มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าไม่กล้านะคะที่จะวนกลับไปยังรู้สึกเสียใจยิ่งคิดยิ่งเสียใจแต่ก็ยังมีความเป็นห่วงนะคะว่าเขายังโอเคอยู่ไหมถ้าจะให้กลับไปแล้วเราคงไม่ตัวเขาเองล่ะเป็นอย่างไรบ้างคือยังไม่มั่นใจเลยนะเนี่ยว่าเราทะเลาะอะไรกันมาหรือเปล่าหรือว่าคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจไหม มีคนอื่นคนกลางเข้ามาทำให้เราสองคนเนี่ยมองกันในมุมผิดๆคิดลบคิดร้ายต่อกันหรือเปล่านะคะมีคนมายุให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันไปต่อไม่ได้ไหมถ้าเกิดว่ามีคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นประเด็นหรือว่าเป็นปัญหาที่ทำให้คุณเลิกลากันเนี่ยคุณเองก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากที่จะอธิบายนะคะอยากที่จะฟังเขาแหละว่าจริงๆแล้วสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างไรเนาะคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาเองก็ยังมีเหตุผลหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเราก็ไม่ลงรอยกันยังมีเรื่องบางเรื่องที่มันยังขัดแย้งกันอยู่เขาเองในบางครั้งก็อาจจะยังรู้สึกว่าเรายังผิดอยู่นะคะเราเองอาจจะเชื่อคนใกล้ตัวของเราเพื่อนฝูงหรือว่าในสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่เราเลิกลากันเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นความชัดเจนจริงๆจังๆนะคะเขาเองก็อยากที่จะเคลียร์ในมุมของเขาในเหตุผลของเขาที่เขาต้องการที่จะสื่อนะคะอาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ได้รู้จริงๆว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคือความสัมพันธ์ของเราสองคนที่มันมีการจบลงมันเป็นการจบลงแบบไม่ได้มีความชัดเจนอะไรเลยเขาอาจจะอยาก อธิบายอะไรแบบนั้นนะคะตัวคนรักเก่าของคุณก็ยังรอคอยในการอยากจะกลับมาคุยมาเคลียร์อยู่นะคะแต่ถามว่า มันก็อาจจะไม่ได้คุยกันดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายังมองว่ายังมีเรื่องที่มีเหตุผลที่มันไม่ลงรอยกันอยู่ยังมีเรื่องที่ยังต้องทะเลาะหรือว่ายังมีเรื่องที่ยังจะต้องคุยกันแล้วมันไม่ค่อยที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะสถานการณ์ยังอยู่ในจุดที่เสี่ยงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าหลีกเลี่ยงที่จะเจอกันได้หลบกันได้ให้แนะนำว่าอยากให้ชาวธาตุดินทุกๆท่านหลบดีกว่านะคะสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางที่ดีเท่าไหร่เหมือนจะคุยกันรู้เรื่องเหมือนต่างฝ่ายต่างจะรอคอยกันก็จริงแต่มันยัง มีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณและคนรักของคุณเนี่ยมันอยู่ในมุมที่จิตใจมันค่อนข้างที่จะอยู่ในมุมมืดนะคะก็หลีกเลี่ยงดีกว่านะคะปัญหาระหว่างคุณกับรักครั้งเก่าให้รู้เอาไว้ว่าเราก็ยังมีความเป็นห่วงกันและกันแหละแต่ถ้าจบกันแบบขาดจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องนะคะค่อยๆที่จะ move on ให้ได้เนาะแต่มองดูเนี่ยเดวิลมันเกิดขึ้นเนาะอาจจะยังขาดจากกันไม่ได้จริงๆยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะถ้าเกิดใครมีภาระมีหนี้สินร่วมกันหรือว่าติดขัดกันมาจากเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะยังต้องทำให้คุณและคนรักเก่าของคุณต้องมีการคุยมีการเคลียร์กันอย่างแน่นอนนะคะ ก็ระมัดระวังเอาไว้ละกันเนาะ มาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับรักครั้งใหม่หน่อยละกันนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง นะคะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้เจอกับรักครั้งใหม่ที่จริงๆจังๆสักเท่าไหร่นะคะอาจจะยังคุยกันในส่วนของการที่คุยกันที่มันมีระยะห่างมีระยะทางยังไม่ได้มีความชัดเจนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการจีบกันใหม่ๆหรือการเรียนรู้กันใหม่ๆตัวเราเองเราก็ยังไม่ได้ไว้ใจหรือว่ายังไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นหรือชาวธาตุดินเองก็อาจจะมีใครหลายคนอยู่ในสต็อกอยู่เหมือนกันนะคะยังไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใครยังมีความรู้สึกว่าในวันนี้ตัวเราเองยังไม่ได้เข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่นะคะยังอยู่ในจุดของการดูไปก่อนเรียนรู้ดูใจกันไปก่อนก็มีโอกาสที่จะเจอกับคนดีๆเข้ามาสนับสนุนนะคะเข้ามาให้เราได้เลือกหรือเข้ามาให้คุณได้พิจารณาทำให้คุณรู้สึกดีแต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่คืบหน้าไปไหนสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์ทั้งคุณและคนรักใหม่ของคุณเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของการอึดอัดและสับสนอยู่อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีกับความสัมพันธ์รักครั้งใหม่ถามว่าดีไหมเข้าใจกันไหมนะคะก็น่าจะเข้าใจกันในระดับหนึ่งมีโอกาสที่จะเปิดใจคุยกันแล้วอยู่ในจุดที่มันจริงจังมีแบบแผนในการเริ่มต้นเข้าใจกันและกันอย่างลึกซึ้งนะคะแต่ตัวเราเองเราอาจจะยังแบบไม่มั่นใจไม่เข้าใจตัวเองนะคะคนรักใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคือเขาค่อนข้างชัดเจนนะค่อนข้างที่มีความสุขกับเราอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันมีความหวังแล้วก็ไม่ได้เร่งรีบถ้าเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาหรือว่าเรารู้สึกว่าเราพร้อมเขาเองก็อยากที่จะปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยในการพิจารณาในความสัมพันธ์นะคะเราอาจจะเห็นได้ชัดแหละเนาะว่าความสัมพันธ์มันก็จะไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะอาจจะไม่ได้มีความเร่งรีบหรือว่ารีบร้อนสักเท่าไหร่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่ว่ามาด้วยความชัดเจนมาด้วยความจริงจังและจริงใจอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะมาดูหน่อยละกันนะคะว่าสถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวระหว่างคุณกับรักครั้งใหม่มันจะไปในทิศทางไหนก็แอบเหนื่อยอยู่แหละ นะคะอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่ยังมีความแปรปรวนอยู่ในความรู้สึกยังไม่ได้มีความหนักแน่นมากเพียงพอยังมีความรู้สึกอาจจะบางครั้งยังกังวลอยู่นะคะว่ากลัวว่าคนรักใหม่เนี่ยจะเข้ามาให้ความหวังเราหรือเปล่าจะต้องจบแบบเดิมไหมอาจจะเป็นด้วยตัวเราเองนะคะชาวธาตุดินที่ต้นทุนเดิมก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆอยู่แล้วนะคะเราเองก็ค่อนข้างที่จะประเมินสถานการณ์ความสัมพันธ์ข้อดีข้อเสียสิ่งที่เข้ากันได้สิ่งที่เข้ากันไม่ได้อยู่ตลอดเวลาใจลึกๆเราก็ยังไม่มั่นใจนะคะยังมีความลังเลยังมีในเรื่องของอดีตมาเป็นตัวตัดสินหรือว่าทำให้เราเนี่ยได้มีการพิจารณาในการเปรียบเทียบอยู่ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีคือด้วยพื้นฐานเดิมเนี่ยของชาวธาตุดินนะคะเวลาที่เราจะได้เริ่มต้นในการเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งนี่คุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวหรือค่อนข้างที่จะวางแผนในการเปิดใจ นะคะ แบบอยู่ในจุดที่มันต้องมั่นคงแหละ เราต้องดูก่อนว่ามันจะไปในทิศทางไหน เขาเข้ามาเนี่ยเข้ามาด้วยความจริงใจไหม สม่ำเสมอไหม มีเป้าหมายหรือว่าทิศทางในความรักในแบบไหน และเราเองก็อยากให้ตัวเราเอง เพราะเราเองเนี่ยชาวธาตุดินหลายๆคนคืออาจจะเป็นคนที่หนักแน่นนะคะ เวลาที่เราจะ move on จากความผิดหวังกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากกับการเดินออกจากใครสักคนหนึ่ง เราจะค่อนข้างคิดเยอะ หรือว่าเราจะค่อนข้างที่จะคิดวกวนนะคะ วกวนย้ำคิดย้ำทำอยู่กับสิ่งที่มันเคยผิดหวัง ไม่ใช่ว่าจมปักนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองก็ไม่อยากที่จะต้องมาผิดหวังเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก เราเองก็อยากที่จะชัดเจนให้มันมั่นคง ให้มันแน่นอนก่อนค่อยเปิดใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 1-15 พฤษภาคมนี้ คุณจะได้เจอกับคนที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็จริงใจกับเราแหละ คุยกันแล้วถูกคอนะคะ ถึงแม้ว่าทัศนคติในบางมุมมันอาจจะไม่ได้ตรงกันเลย มีความต่างกันมากๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าเขาพยายามปรับตัวในการเข้าหาคุณ มันทำให้คุณเองเนี่ยแหละ ไอ้ตรงนี้แหละ มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจว่า เอ๊ะ เขาพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อเรา แล้วถ้าเกิดว่ามันไปต่อในอนาคตเกิดในวันใดวันหนึ่ง เขาเป็นตัวของตัวเองขึ้นมาล่ะ เราจะยิ่งไม่ทำให้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนมีความวุ่นวายไปอีกหรอ ก็จะคิดไปอีก step หนึ่ง คิดไปอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นการวางแผนเอาไว้ตลอดเวลานะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี การที่เราไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆเนี่ย เนื่องจากว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันจะเสียเวลานะคะ คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของเวลา ถ้ามันต้องเสียเวลาแล้ว มันต้องเสียใจอีก เราก็ ไม่เสียเวลาดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้อะนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณละกันนะคะ ชาวธาตุดินทุกๆท่านในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ ชอบในการทำนายยังไง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านในชาวธาตุดินนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ